ที่นี่ก็คือ ที่พักของหน่วยกระบี่วายุ ตั้งอยู่ไกลเสียจริงๆเลยนะ
ให้ตายสิเสียงดังชิบหายพวกเจ้านายหยุดเล่นกันสักทีเถอะนะ
เจ้าบังอาจมาวิจารณ์ลับหลังข้าเลยแล้วฉันได้ยินเสียงเพลงอันงดงามของข้าไปเนี่ยไอ้เจ้าคนชั้นต่ำ
ฉันต่ำแล้วหน่อยแน่เฮ้ยอะไรเอาเรื่องเหรอหาเรื่องเปล่า
บางอย่างมันแปลกๆทำไมฮะ
อะไรนะชั้นต่ำเจ้านายอยากตายแล้วอะไรไม่ได้ยินเจ้าชื่ออะไรเฮ้ยอะไร
มันเป็นเช่นนี้เองหรอกหรือนี่ บางทีเจ้าเสียวหูนั่นน่าจะปกติสุดในนี้แล้วกระมัง ข้าจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ทุกคน
ฟังข้า
ฟังไหน จะ เสียงดังชิบไอ้แกเป็นใครวะเนี่ย
หากว่าพวกเจ้าได้ยินกันมาบ้างแล้ววันนี้จะมีหัวหน้าหน่วยคนใหม่ซึ่งนั่นก็คือตัวข้า
ไม่สนเว้ยเฮ้ย
โหยไอ้เจ้าพวกสารยำพวกนี้จะเป็นเช่นนี้ไม่ได้ หากว่าพวกเจ้าไม่ฟังข้าแล้วก็พวกเจ้าจะต้องเสียใจแน่นอน
อะไรกันวะเนี่ยทำไมจู่ๆไอ้เด็กนี่มันมาจากที่ใดน่ารำคาญชะมัดญาติเลย เฮ้ย เฮ้ยไอ้อ๋อ ทำอะไรของแกเฮ้ยไอ้เด็กบ้าเฮ้ย
เฮ้ยย่า
หัวตะเถน จะเอางั้นสินะได้เลยเฮ้ย
ทักษะการใช้เสียงหรือน่าสนใจดีนี่ ฝ่ามือวายุคลั่งอย่า
ว้าย รับมือซะ
เฮ้ยย่า
เฮ้ยรับไม่ทันว่ะ
เจ้าแข็งแกร่งดีนี่ แม่นางคนนี้ไม่ธรรมดา หากว่ามองด้วยสายตาเปล่าๆความแข็งแกร่งของนางเนี่ยเทียบได้กับอูกังได้เลยทีเดียวเชียว ใหญ่ อะไรเนี่ยหลับแล้วเหรอ ใหญ่ น่าเหลือเชื่อมากแม้แต่ความเร็วของนางก็เหนือกว่ายองอุนงั้นเหรอ แย่แล้วไง ข้าจะต้องทำให้นางหมดสติให้ได้ เฮ้ย จ้าจ้า อย่าเอา ไอ้ยาไอ้ยาเพราะว่าไอ้เสียวหูนั่นมันอ่อนพวกเราก็เลยอยากทำอะไรก็ทำนะแต่ว่าหัวหน้าใหม่ของเราดูท่าจะไม่อ่อนเลยแฮะ เจ้าจำข้าไม่ได้หรือพวกเราน่ะเจอกันที่ข้างหน้าทางเข้าของพรรคควันพิษยังไงล่ะอ๋อใช่ที่เจ้าบอกว่าอาจารย์เจ้าน่ะมาจากดินแดนยุคสามก๊กใช่หรือเปล่า
อะไรนะอาจารย์เจ้านี่มาจากยุคสามก๊กหรือไอ้นี่น่ะมันบ้าของแท้เลยนี่หว่า
ฮากึนชอน องค์ชายของสมาคมหลักทรัพย์จองฮับ
ข้าชอบเองว่ะไอ้หนู
เหรอเขาน่ะเป็นคนที่เหมาะกับตำแหน่งหัวหน้าสุดๆแล้วแหละนะ จูมูแพ็กแห่งจูกายัง แถมยังดีกว่าเจ้าเสียหูเวนนั่นหลายขุมเลยด้วย
ไอ้เจ้านี่น่ะจัดการขึ้นบัลเลงของข้าได้อย่างง่ายดายเลยล่ะ
โจช็อกผิว จากพระราชวังเสียงสวรรค์ฉะนั้นตัวข้าก็ไม่มีเหตุผลอะไรให้ขัดแล้วล่ะ
<laughs> ดีกว่าเสียหูตั้งหลายขุมเลยนะ
ดังเหยาจากบ้านเสฉวนถังข้าน่ะไม่ต้องสู้กับเขาข้าก็รู้ดีเลย ก็ดีนี่ห้านำจากสำนักกระบี่รามิข้าอนุญาตก็แล้วกัน เอ๊ะ ทุกคนสงบลงได้เร็วกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ซะอีก ทำไมพวกเจ้าไม่โจมตีข้าต่อล่ะข้ายังไม่ได้ใช้วรยุทธ์ที่ข้าถนัดเลยนะ แม้ว่าจะเป็นเช่นไรเราก็ไม่อาจเอาชนะเจ้าได้อยู่ดีนี่นะ
และมันก็ไม่สำคัญหรอกว่าเราน่ะสู้ต่อหรือไม่ยังไงพวกเราน่ะก็ยอมรับในฝีมือของเจ้าแล้วเจ้าน่ะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
อะไรกันเนี่ย พวกนี้ก็มีดีกว่าพวกเด็กเหลือของรุ่นใหม่ๆหลายขุมเลยนี่นะ คือว่าเรามีสมาชิกของหน่วยอีกหรือเปล่า ข้าน่ะคือคนสุดท้ายขออนุญาตแนะนำตัวนะตัวข้าเพงชอนโฮจากตระกูลเหอเป่ยเพง ข้าคิดว่าเราน่ะได้พบเจอกันอีกแต่ทว่าไม่คาดคิดเลยว่าเราน่ะจะได้มาเจอกันในฐานะของหัวหน้าหน่วยและลูกน้องแบบนี้นะ อ๋อเจ้านี่เองข้าตกใจเหมือนกันน่ะ แล้วเจ้ามีแผนอะไรหรือไม่มันคงยากหน่อยนะที่จะคุมพวกเราในระหว่างสนามรบและระหว่างปฏิบัติภารกิจนะ เฮ้ทำไมล่ะ เพราะว่าเราแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนใครไงแล้ว นอกจากนั้นเราแต่ละคนก็มีข้อบกพร่องที่หนักหนากันทั้งนั้นแถมวรยุทธ์เองน่ะก็มีได้ดีเลิศดังนั้นก็คงยากที่จะคุมพวกเราได้น่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะข้าน่ะไม่ต้องติดขัดอะไรในเรื่องนั้นแน่ และข้าน่ะก็มีได้มีแผนที่จะเปลี่ยนแปลงพวกเจ้าด้วย เหมือนว่าข้าน่ะจะใช้ห้องที่ว่างได้งั้นสินะ ทุกคนเตรียมตัวพร้อมลงสนามรบในวันพรุ่งนี้ได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่ามอง100 ครั้งก็ดีกว่าเสียหู100 ครั้งเลยแฮะ
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
นะวันถัดมานั้น เนื่องจากสถานการณ์ที่เร่งด่วนฝ่ายธรรมะจึงต้องใช้เวลาในการเตรียมการเพียงแค่วันเดียว ฝ่ายธรรมะได้แยกออกไปเป็น3กลุ่มเพื่อที่จะตามเกมของพวกกระทิงดำให้ทัน ซองอูมุนและหน่วยกระบี่วายุของพวกเขาได้รับมอบหมายให้มุ่งหน้าไปที่มณฑลเจียงชู
เฮ้ยท่านผู้อาวุโสอูซักขบวนที่2ได้แตกพ่ายแล้วนะขอรับคาดการเอาไว้ว่าพวกศัตรูกำลังบุกหนานเจิงและเข้าสู่อานหุยแล้วขอรับเฮ้ยแบบนี้ไม่ดีแน่เลย
ซองอูซอกผู้อาวุโสสำนักไทซานและยังเป็นผู้นำกองกำลังทั้ง3ของฝ่ายธรรมะ <laughs> พวกเขายังปลอดภัยดีอยู่อย่างน้อยศัตรูน่ะก็ไปถึงบ้านกระบี่ช้ากว่าพวกเราอย่างแน่นอน